สวัสดีค่ะ ลูกแก้วบอยรถบ้านค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube บอยรถบ้านเพชรบุรี แน่นอนค่ะว่าเจอหน้าลูกแก้วนะคะ ก็ต้องเจอรถสวยๆที่บอยรถบ้านสำหรับวันนี้นะคะ เอาใจสายครอบครัวที่กำลังมองหารถ เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่งนะคะสำหรับวันนี้พบกับคันนี้เลยค่ะ Toyota Fortuner สองจุดสี่ V Minor Change ปี สองพันสิบแปด ค่ะ สำหรับคันนี้นะคะมาในตัวถังสีดำเลยนะคะ แล้วก็เป็นตัว Minor Change ของปี สองพันสิบแปด ด้วยนะคะ เกียร์อัตโนมัติค่ะ เลขไมล์ของเขานะคะอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน กว่ากิโลเท่านั้นสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องดีเซลนะคะ สองจุดสี่ ลิตร แล้วก็ทำพละกำลังได้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าเลยค่ะ ในเรื่องของความแข็งแกร่งบึกบืนถึกทนนะคะ ซ่อมบำรุงรักษาง่ายนะคะ โตโยต้าเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานกันดีกว่าว่าเขามีอะไรมาให้เราบ้างค่ะ เริ่มจากฐานด้านหน้านะคะ ในส่วนของกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นกระจังหน้านะคะ สีโครเมียม สาม ชั้นสวยงามแบบนี้เลยค่ะ ไฟหน้าของเขานะคะ ก็เป็นไฟโปรเจคเตอร์ bi-beam แอล อี ดี ด้วยนะคะ มี Daytime Running Light มาให้ครบ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้ครบเลยค่ะ แล้วก็บริเวณกรอบไฟตัดหมอกนะคะ มีการตกแต่งสีโครเมียมมาแบบนี้ด้วยค่ะ สวยงามมากๆในส่วนของเจ้าคันนี้นะคะ ดีไซน์ของเขาค่อนข้างมีความสปอร์ตแอบแฝงมาด้วยนะคะ โฉบเฉี่ยวนะคะ แล้วก็ทำให้รถเจ้าคันนี้เนี่ยขับได้ทั้งผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็วัยรุ่นเลยค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ล้อแม็กของเขานะคะ เป็นล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วค่ะ ยางมิชลินนะคะ ปี ยี่สิบ เลย ซีรีส์ยางนะคะ ตรงนี้ค่ะ สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นั่นเองค่ะด้านข้างเจ้าคันนี้นะคะ ในส่วนของด้านล่างก็มีราวบันไดมาให้เรานะคะ ขึ้นลงสะดวก แล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ก็เป็นกระจกมองข้างปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวให้ในตัวด้วยค่ะ มือจับประตูคันนี้นะคะ จะเป็นสีโครเมียมนะคะ ซึ่งมีความหรูหราเลยค่ะ แล้วก็ด้านบนเนี่ยติดกันสาดมาให้อย่างดีค่ะ บนหลังคานะคะ ก็มีราวหลังคามาให้เราด้วยนะคะ ใครสายเดินป่าสายเข้าป่าตั้งแคมป์ขนของเยอะๆ เราก็สามารถที่จะไปติดแหลกเพิ่มได้เลยค่ะ ในส่วนของด้านหลังคันนี้นะคะ บนสุดนะคะ เขามีสปอยเลอร์พร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามมาให้นะคะ แล้วก็ไฟท้ายของเขาเนี่ยเป็นแบบ แอล อี ดี Light Guiding เลยนะคะ ฟังก์ชันด้านหลังมีกล้องมองหลังมาให้ค่ะ แล้วก็มีการตกแต่งแถบโครเมียมนะคะ สวยงามมากๆนะคะ พร้อมกับประทับชื่อรุ่น Fortuner นั่นเองค่ะ ในส่วนของประตูท้ายของเจ้าคันนี้นะคะ เป็นแบบไฟฟ้านะคะ เราสามารถที่จะกดแล้วเขาก็เปิดอัตโนมัติได้เลยค่ะ สะดวกสบายมากๆ ระบบไฟฟ้าคันนี้ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ และแน่นอนค่ะว่าด้วยความที่เป็น เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่งใช่ไหมคะ Fortuner นะคะเขาก็จะมีเอกลักษณ์ในการพับเบาะแถวที่ สาม แบบเฉพาะตัวมากๆนะคะ ก็คือการพับเบาะขึ้นด้านข้างแบบนี้เลยค่ะ เพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระให้เรานั่นเองนะคะ มองเข้าไปด้านในเนี่ยหลายๆ คนก็อาจจะเห็นด้วยนะคะ ว่าสำหรับคันนี้เนี่ยเขาก็มีแอร์ราวมาให้เราถึง สาม ตอนด้วยกันเลยค่ะ นั่งสบายนะคะ แล้วก็เบาะภายในเนี่ยสวยงามสวยกริบนะคะ ดูจากสภาพบริเวณพรมด้านหลังก่อนก็ได้นะคะ ในส่วนของเจ้าคันนี้เนี่ยเจ้าของเดิมค่อนข้างใช้งานมาน้อยนะคะ รถ เอส ยู วี นะคะที่เน้นไปทางขับขี่เยอะเดินทางเยอะนะคะ แต่ว่าเลขไมล์คันนี้ค่อนข้างที่จะน้อยนะคะ แล้วก็ในส่วนของการบำรุงรักษาจากเจ้าของเดิมเนี่ยดูแลมาค่อนข้างดีมากๆเลยค่ะ ภายนอกนะคะ ตัวถังนะคะ รอบนอกเนี่ยสวยงามขนาดนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวแก้วจะพาทุกคนเข้าไปดูภายในกันว่า มีฟังก์ชันอะไรให้เรานะคะ สภาพห้องโดยสารเป็นอย่างไรบ้างไปเลยค่ะ ตอนนี้นะคะแก้วก็อยู่ภายในห้องโดยสารของคันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูที่หน้าปัดเรือนไมล์ของเขากันก่อนเลยค่ะ เลขไมล์ที่แก้วบอกไปตอนต้นคลิปนะคะ ว่าสำหรับคันนี้เนี่ยเลขไมล์เพียง แปดหมื่นห้าพัน กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นพร้อมๆ กับแก้วตอนนี้เลยค่ะ และในส่วนหน้าปัดเรือนไมล์นะคะ ก็แสดงผลข้อมูลการขับขี่นะคะ แบบ Multi Information Display ด้วยนะคะ ซึ่งการควบคุมหน้าปัดเรือนไมล์ของเราเนี่ยจะอยู่บนพวงมาลัยของเราเลยค่ะ โดยจะเป็นในส่วนของชุดควบคุมปุ่มด้านขวานะคะ ตรงนี้เราสามารถที่จะควบคุมบริเวณหน้าจอหน้าปัดเรือนไมล์ของเราได้เลยค่ะ แล้วก็บริเวณชุดควบคุมด้านซ้ายนะคะ จะควบคุมระบบเครื่องเสียงของเรานะคะ ในส่วนของหน้าจอระบบเครื่องเสียง ระบบให้ความบันเทิงนั่นเองค่ะ ในส่วนของเจ้าคันนี้เนี่ยเขาก็มี Navigator นะคะ ก็คือแผนที่นำทางมาให้เราด้วยนะคะ สามารถใช้งานได้ปกติเลยค่ะ แล้วหน้าจอของเขานะคะ ก็เป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนค่ะ เราสามารถสัมผัสนะคะใช้งานได้นะคะ บริเวณข้างๆนี้ก็ใช้การสัมผัสนะคะ เพื่อกดดูเมนูต่างๆ ได้เช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนของระบบเครื่องเสียงคันนี้นะคะ เขาก็รองรับทั้ง ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี เชื่อมต่อได้เลยนะคะ ช่องเชื่อมต่อนะคะ อยู่ด้านหน้านี้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของการ์ดนั่นเองค่ะ ในส่วนของ ยู เอส บี ต่างๆนะคะ เอ ยู เอ็กซ์ เชื่อมต่อได้ที่ด้านล่างตรงนี้เลยค่ะ หาง่ายมากๆนะคะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อได้ปกติเลยค่ะ ลงมาด้านล่างนะคะ ในส่วนของระบบแอร์คันนี้นะคะ ก็จะเป็นระบบแอร์แบบดิจิตอลนะคะ แสดงผลบริเวณหน้าจอตรงนี้เลยนะคะ เราสามารถกด auto ได้ด้วยนะคะ ปรับระดับแรงลมเองได้เลยค่ะ และแน่นอนสำหรับคันนี้นะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติใช่ไหมคะ ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบขั้นบันไดค่ะ ใช้งานง่ายทั้งผู้หญิงและผู้ชายเลยนะคะ ด้านหลังเกียร์เนี่ยก็จะมีโหมดมาให้เราสองโหมดนะคะ เป็นแบบแผนของ Toyota เลยค่ะ ก็คือจะมี Eco Mode แล้วก็ Power Mode มาให้เรานั่นเองค่ะ ด้านหลังลงมาอีกหน่อยนะคะสำหรับคันนี้ก็จะมีฟังก์ชันมาให้เราก็คือเป็นปุ่มเปิดปิด traction control นั่นเองค่ะ กดใช้งานได้เลยค่ะ แล้วหลังสุดของเราก็จะเป็นที่พักแขนนะคะ หุ้มหนังสีน้ำตาลมาอย่างดีนะคะ ซึ่งคุมโทนกับเบาะนะคะ ที่เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลมากๆนะคะ โดยในส่วนของเบาะคู่หน้าเนี่ยจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ สามารถปรับใช้งานได้ปกติเลยค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ เบาะด้านหลังก็มาในเบาะหนังสีน้ำตาลเช่นเดียวกันสภาพดีไม่มีฉีกขาดชำรุดแน่นอนค่ะ และอย่างที่แก้วบอกไปนะคะ ว่าสำหรับคันนี้เนี่ยแอร์ของเขานะคะ ก็ทั่วคันเลยก็คือมีแอร์มาให้ สาม ตอนเลย ในส่วนของการควบคุมแอร์นะคะ ในส่วนบริเวณด้านหลังเนี่ยก็จะมีชุดควบคุมนะคะ อยู่บริเวณเพดานรถนะคะ เราสามารถกดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปรับแรงลมนะคะ ปรับอุณหภูมิด้านหลังเราสามารถกดได้เลยค่ะ สำหรับเจ้าคันนี้นะคะ เขาก็ยังมีคู่มือนะคะ มีมาให้เรียบร้อยเลย ในส่วนของเอกสารต่างๆสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ เป็นรถบ้านแท้ และขอย้ำนะคะว่าในส่วนของ เอส ยู วี เนี่ย Fortuner เนี่ยมีเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะจับจอง อยากจะเข้ามาดูรถที่ร้านบอยรถบ้านก็สามารถเข้ามาติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ แต่ในรุ่นอื่นๆนะคะที่เป็น เอส ยู วี ไม่ว่าจะเป็น Everest นะคะ Pajero นะคะ Mu X ทางร้านเราก็มี support คุณลูกค้าเช่นเดียวกันค่ะ กลับมานะคะในส่วนของระบบความปลอดภัยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้เนี่ยมีถุงลมนิรภัยมาให้เราถึง เจ็ด จุดเลยรอบคันเลยนะคะ แล้วอย่างที่แก้วบอกไปตอนต้นนะคะ ว่าเขามีกล้องมองหลังมาให้เราด้วยนะคะ เมื่อเราเข้าเกียร์ อาร์ นะคะ ภาพก็จะแสดงขึ้นบริเวณหน้าจอของเราตรงนี้เลยค่ะ มีเส้นกะระยะให้เราเรียบร้อยนะคะ ใช้งานได้ปกติค่ะทำงานนะคะ ควบคู่กับระบบเบรก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบเสริมแรงเบรก บี เอ นะคะ ระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี มีมาให้นะคะ ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันก็มีมาให้ ระบบป้องกันการลื่นไถล Traction Control ตรงนี้ก็มีมาให้ครบเลยค่ะ มาต่อในส่วนของห้องเครื่องคันนี้กันบ้างนะคะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องเดิมนะคะ ไม่ผ่านการดัดแปลงโครงสร้างใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ บอยรถบ้านรับประกันเลย และแน่นอนว่าคันนี้นะคะ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้นะคะ ในส่วนของพละกำลังนะคะ อย่างที่แกบอกไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ฝาครอบเครื่องเดิมค่ะ คานด้านหน้าคานด้านข้างนะคะ รอยหมุดรอยอาร์คนะคะ รอยน็อตที่ฝากระโปรงต่างๆ เจ้าคันนี้ไม่เคยผ่านการขันแงะไขใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ แผ่นกันความร้อนบริเวณด้านบนนะคะ ครบถ้วนสมบูรณ์สวยงามนะคะ ใครที่สนใจคันนี้เข้ามาดูได้เลย เปิดดูแบบนี้ได้เลยนะคะ มองไปด้านซ้ายนะคะ ก็จะเห็นในส่วนของแผ่นเพจนะคะ สติกเกอร์มอกนะคะ รอยแต้มสีนะคะ คันนี้อยู่ครบเดิมมากๆนะคะ รถบ้านแท้แน่นอนถ้าคุณลูกค้าเนี่ยสนใจคันนี้สามารถเข้ามาเปิดดูห้องเครื่องแบบนี้ได้เลยนะคะ ในส่วนของเครื่องเจ้าคันนี้นะคะ แม้แต่กระทั่งในส่วนของตัวรถนะคะ ถ้าสนใจแล้วก็อยากจะทดลองขับ เรามีบริการเลยค่ะ อีกหนึ่งอย่างถ้าคุณลูกค้าไม่สะดวกมาที่ร้านบอยรถบ้านนะคะ ติดต่อเข้ามาก่อนทางช่องทางของบอยรถบ้านเลยเดี๋ยวแก้วขึ้นไว้ให้ด้านหน้าเลยนะคะ บอกได้เลยว่าสะดวกช่องทางไหนติดต่อมาช่องทางนั้นนะคะ เรามีบริการนำรถไปให้คุณลูกค้าชมถึงที่บ้านเลยค่ะ เน้นย้ำนะคะสำหรับคันนี้ Toyota Fortuner สองจุดสี่ V นะคะ ตัว Minor Change ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่นห้าพัน กว่ากิโลเท่านั้น ราคาค่าตัวของเขานะคะอยู่ที่ หนึ่ง ล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ใครสนใจคันนี้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ขับง่ายไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายนะคะ สามารถเข้ามาดูรถตัวจริงได้ที่บอยรถบ้านทุกสาขาเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง YouTube บอยรถบ้านเพชรบุรีไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆ และข่าวสารดีๆ ที่ลูกแก้วและทีมงานนำมาให้ชมกันค่ะสำหรับวันนี้มาที่บอยรถบ้านมีครบจบทุกรุ่น สวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube บอยรถบ้านด้วยนะคะ